สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกัน EP ที่ 75 นะคะพี่ กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร 0659741521 นะคะ ID Line 0659741521 ค่ะ หรือสแกน QR Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ วันนี้มาพบกัน EP ที่ 75 อันนี้ในราคาหลัก 200 นะคะพี่รายการที่ 1 นะคะ มาชมพระปิดตานะคะพี่ อันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่แก้วป่ะคะ วัดเครือวันป่ะ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะลงรักทองนะคะพี่ นี่นะคะ ตรงนี้น้องเปิดไว้ที่ 200 นะคะ น้องขอค่าเดินทาง 50 บาทนะคะพี่ ดูให้ชอบดูกันให้ถูกใจนะคะพี่ ไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ น้องขอคนพร้อมโอนนะคะ น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะพี่ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้ชัดไหมคะ ถ้าไม่ชัดยังไงทักไลน์น้องมาได้นะคะพี่ มาขอรูปเพิ่มเติมหรือจะทักมาที่เฟซน้องก็ได้นะคะ ลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน นี่นะคะพี่ อันนี้เปิดไว้ที่ 200 นะคะ น้องขอค่าเดินทาง 50 บาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ อันนี้จะเป็นมเหสวนไหมคะเนี่ยกุเนื้อชินมเหสวนปะคะ นี่นะคะ กุข้าวกุแบบนี้เลย นี่ค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ๆ ช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะพี่ นี่นะคะ ตรงนี้น้องเปิดที่ 200 นะคะพี่ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเกี่ยวกับเครื่องรางนะคะพี่ เนี่ยเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ อันนี้จะเป็นรูปช้างนะคะพี่ เนี่ยเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ น้องก็ไม่เคยเห็นนะคะ น้องก็เลยลองเอามาดูนะคะพี่ เผื่อพี่ๆท่านใดพอจะทราบนะคะพี่ นี่นะคะ วันนี้น้องเปิดไว้ที่ 200 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ นี้นี่จะเป็นของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ นี่นะคะ มีจีวรตรงนี้นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยชัดไหมคะถ้าไม่ชัดสแกน QR code มาเพิ่มเพื่อนกับน้องได้นะคะพี่เดี๋ยวน้องถ่ายรูปส่งให้นะคะ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ๆวันนี้น้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่โอนยอดให้น้องนะคะพี่ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ นี่นะคะ วันนี้น้องเปิดไว้ที่200นะคะต่อไปรายการที่6นะคะ อันนี้จะเป็นปิดตานะคะพี่ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เผื่อใครชอบแบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยชัดไหมคะพี่ถ้าไม่ชัดยังไงมาทักมาขอรูปที่น้องเพิ่มเติมได้นะคะพี่ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ชัดไหมคะ ถ้าไม่ชัดทักไลน์น้องมาได้นะคะพี่ นี่นะคะอุ่นเปิดไว้ที่200นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ นี้ เป็นเครื่องรางอันนี้ตัวเนี่ยมองไม่ออกเลยน้อง ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตายิ่งฝ้าอยู่ เนี่ยชัดไหมคะพี่ เนื้อสวยมากเลยนะคะพี่ อันนี้จะเป็นเครื่องรางนะ เนี่ย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ อันนี้ต้องเปิดไว้ที่200นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะพี่ อันนี้เป็นเนื้อชินแช่กุลีลาไหมคะนี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะพี่นี่นะคะ สวยจริงๆค่ะปุเห็นชัดเลยนะคะพี่ นี่นะคะพี่ โอ้โหสวยจริงๆนะคะพี่ อันนี้เราเปิดที่200นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ อันนี้ จะเป็นชินราชนะคะพี่น้องไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์อะไรนะคะ เนี่ยอ้วนล่ำแบบนี้เลย นี่นะคะสวยงามมากนะคะพี่นี่นะคะใต้ฐานจะมีโค้ดนะคะพี่ นี่ค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย อยากขอรูปเพิ่มเติมสแกนไลน์น้องมาได้นะคะสแกน QR code มาได้เลยนะคะพี่ นี่วันนี้น้องเปิดไว้ที่200นะคะพี่ ต่อไปรายการที่10 อันนี้จะเป็นพระรอดนะคะพี่สองหน้านะคะ นี่นะคะพี่ ชัดไหมคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยพี่ นี่ ไม่จกตานะคะพี่ นี่คาบกุขึ้นแบบนี้เลย ตรงตามรูปเลยค่ะเลยนะคะพี่ นี่นะคะ น้องเปิดไปที่200นะคะ น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ อันนี้จะเป็นพระอะไรน้องไม่ทราบเลยนะพี่ นี่ค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ๆนี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยองค์นี้น้องเปิดไปที่200นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องรางนะคะ อันนี้จะเป็นช้างชูงวงนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ น้องก็ไม่ทราบว่า เป็นเครื่องรางของอะไรยังไงนะคะพี่ น้องเห็นเก่าดีแปลกดี น้องก็เลยมานะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่200นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ นี่เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่นะคะชัดไหมคะ สวยนะคะพี่ไม่จกตานะคะพี่ตรงตามรูปนะคะ องค์นี้น้องเปิดไปที่200นะคะพี่น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ น้องขอคนพร้อมโอนนะน้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะพี่ ต่อไปรายการที่14นะคะ อันนี้จะเป็น หูยานนะคะพี่ นี่นะคะ เป็นอย่างนี้เลยคาบกุแบบนี้เลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ชัดกันนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไป นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้เราเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ อันนี้เป็นอะไร รูปอะไรคะเนี่ย เป็ดแม่มันเหมือนเป็ดหรือเหมือนอะไรคะเนี่ย นี่นะคะ เครื่องราง น้องได้มากี่ชิ้นเนี่ย1 2 3 4ชิ้นนะคะพี่ ชัดไหมคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะพี่16จะเป็นอันนี้นะคะ เนี่ยอะไรเนี่ย เป็นของแปลกนะคะพี่ นี่นะคะ เนี่ย ชัดไหมพี่ น้องมองไม่ออกเลยว่าเป็นอะไรเนี่ย ได้มาแบบนี้เลยเนี่ย ความแปลกเลยนะคะพี่ แต่รู้ว่าเป็นกุแน่ละพี่ แต่มองไม่ออกเอามาก็เพราะความแปลกเหมือนกันพี่ ตรงนี้เราเปิดที่200นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ นี่ มาอีกแล้วนะคะนี่เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เขาเรียกอะไรเนี่ย ใช่ฝาบาทอุ้มบาทไหมพี่ น้องก็ชอบของแปลกแบบนี้ด้วยเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะ สวยไหมคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ อย่าปิดพระน้องเล่นนะคะ น้องขอคนพร้อมโอนนะคะพี่ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะ เผื่อมี EP ใหม่ๆ จะถูกใจกันนะคะพี่ ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้เราเปิดไว้ที่200นะคะ รายการที่18นะ18จะเป็นกุอันนี้อะไรนะ ใช่ไหมย่าไหมอะน้องก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ เหมือนคุ้นๆ ใช่ไหมย่าไหมอะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่เก่าๆ เนี่ย สภาพสมบูรณ์นะคะพี่องค์นี้เราเปิดไว้ที่200นะคะ น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่19นะคะ อันนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย อันนี้สวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ ถ้าน้องบอกผิดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะพี่ นี่นะคะตรงนี้เราเปิดไปที่200นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะ อันนี้เป็นกุอะไรเนี่ย กุเนื้อชิน อันนี้จะเป็นมือแนบหน้าอกนะคะพี่ น้องลืมชื่อไปแล้ว ความจำน้องสั้นนะคะพี่ น้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ตรงนี้น้องเปิดไว้ที่200นะคะพี่ นี่ พี่ๆท่านใดถูกใจ หรืออยากดูภาพเพิ่มเติม สแกน QR code มาเพิ่มเพื่อนกับน้องได้นะคะพี่ ตรงนี้น้องเปิดไว้ที่200นะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย วัดนกกทม นี่ค่ะ15ตรงนี้42เนี่ยค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย อันนี้น้องไม่รู้มันคืออะไรนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้น้องเปิดที่200น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่22นะคะพี่ นี่ ปิดท้ายด้วยปิดพระปิดตานะคะพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะคะพี่ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ตรงนี้น้องเปิดไว้ที่200นะคะ น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ นี่นะคะ วันนี้น้องขอจบ EP ที่75ไว้ณที่นี้นะคะพี่ น้องขอฝากลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร 0659741521 ID ได้ 0659741521 ด้วยนะคะพี่ สแกน QR code มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ น้องจะได้ส่งรูปพระให้ทุกด้านที่พี่มองไม่ถนัดนะคะพี่ วันนี้น้องขอจบ EP ที่75ไว้ณที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ